ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ผมเริ่มอ่านพินัยกรรมเลยนะครับ ข้าพเจ้า นายเตียวเหลง หรือนายเรืองศักดิ์เตชะดำรงสกุล เขียนพินัยกรรมฉบับนี้ขึ้นมา เพื่อแสดงเจตนาว่าหลังจากที่ข้าพเจ้าถึงแก่กรรม ขอให้แบ่งทรัพย์สินต่างๆของข้าพเจ้า ให้แก่บุคคลดังต่อไปนี้ 1. ตึกแถวในย่านเมืองเก่าซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 20 หลัง ตลอดจนที่ดินและโรงแรมในย่านเดียวกัน ข้าพเจ้า ขอมอบให้แก่นายเตียวซกหรือนายชูศักดิ์ เตชะดำรงสกุล ผู้เป็นน้องชายของข้าพเจ้า และขอมอบเงินสดในธนาคารให้แก่ญาติในตระกูลเตชะดำรงสกุลทุกคน คนละ100 ล้านบาท 2. หลานโดยสายเลือดของข้าพเจ้า รวมทั้งหลานบุญธรรมคือนายชลัมพลสรันลักษณ์ ข้าพเจ้าขอมอบเงินสดในธนาคารให้คนละ20 ล้านบาท 3. นายชัยยศนวอิสลา ซึ่งทำงานกับข้าพเจ้ามานาน ข้าพเจ้าขอมอบเงินสดในธนาคารให้เท่ากับญาติคนอื่นๆของข้าพเจ้าจำนวน100 ล้านบาท 4.
เดี๋ยวก่อนครับคุณทนาย คุณทนายอ่านผิดหรือเปล่าครับ
แต่นี่เป็นเจตจำนงของคุณเตียวเหลงจริงๆนะครับ
แล้วอาแปะจะให้คนนอกตระกูลมากกว่าด่าในไส้ได้ยังไงอะ ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมรับพินัยกรรมฉบับนี้
อายง อายง เดี๋ยวก่อนนะสมพงษ์ อย่าเพิ่งอ่านต่อนะ
BugAboo อินเตอร์